เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ณ อาคารโดม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางสาวชุติพร เสชัง นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ นางพรเพชร เขมวิรัตน์ นายชุมพิษ เดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ ประสบนิกร ตัวแทนศาสนาคริสต์ อิสลาม และพุทธ ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 72 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีความสามัคคีปรองดองด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ขณะที่หลายหน่วยงานในจังหวัดนครสวรรค์ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566